ด่วน ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร เช้านี้หลายคนได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ด่วนอย่าลืมเช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร วันนี้ทยอยจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้เกษตรกรชุดที่สองที่ตรวจสอบความซ้ำซ้อนมาแล้วจำนวน สามจุดสี่ ล้านราย จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติเห็นชอบการดำเนินการโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสเชื้อ Covid-19 รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมวงเงินของโครงการ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดนายอนันต์สุพรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ว่ารอผลการตรวจสอบรายชื่อเกษตรกร ประมาณ สามจุดสี่ ล้านคน ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือ สสค กำลังตรวจสอบไม่ให้ซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการอื่นของรัฐ คาดว่า สสค จะส่งกลับมายังกระทรวงเกษตรวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นทันทีที่ข้อมูลมาถึง จะส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส โอนเงินเข้าบัญชีชุดนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตามแผนงานที่วางไว้จะจ่ายเงินครบวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นเตรียมรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ซึ่งมีประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านคน ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองตามเกณฑ์เดียวกัน หากได้รับรายชื่อที่คัดกรองแล้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะจ่ายเงินวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาสามารถอุทธรณ์ได้ โดยเปิดให้อุทธรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม เป็นต้นไปที่สำนักงานส่วนภูมิภาคได้แก่ หนึ่ง กรมส่งเสริมเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอทุกแห่ง สอง กรมประมงที่สำนักงานประมงจังหวัดและสำนักงานประมงอำเภอทุกแห่ง สาม กรมปศุสัตว์ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกแห่ง สี่ กรมหม่อนไหม ที่กรมหม่อนไหม และศูนย์หม่อนไหม ยี่สิบเอ็ด แห่ง ห้า การยางแห่งประเทศไทย ที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดและสาขาทุกแห่ง หก ยาสูบแห่งประเทศไทย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง เจ็ด สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง แปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ทุกจังหวัด อย่างไรก็ตาม สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลาราชการ วงเล็บ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ยกเว้นเกษตรกรกลุ่มที่ สาม สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนระบบออนไลน์เข้าใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ